ดันขาเราออกก่อนครับเดี๋ยวดันขาเราออกก่อนผมเจ็บ
ไปเลยไปเลยคนเจ็บ
ถามแล้วด้วยขาแล้วขาแล้วขาแล้ว
ขาแล้วเจ็บขา
ใจเย็นก่อนถ้าเจ็บบอกถ้าห้องถ้าเจ็บบอกถ้าเจ็บบอก
ไม่เสียดายรถเจ็บขา
ถ้าเจ็บขาบอกถ้าไม่เจ็บก็ไป
เดี๋ยวครับไปเรื่อยๆครับ
ไอ้มันเอาเปไปทางหุ่นแล้วมันออกประตูหุ่น ยังทางหุ่น ไปทางหุ่นเอาไปประตูหุ่นเอาไปประตูหุ่น
ดูใหม่ครับน้องเคลียร์ใหม่เคลียร์ใหม่ดูขาใหม่ดูขาใหม่
เดี๋ยว เอาตามสูตรเราเปิดประตูออกก่อน
มา
เอาออกมา
โอ๊ต
แกพวกมันไม่หนีบขา
เนี่ยมาเบียร์
แกพวกมันอะไรมันหนีบ
เราดึงตัวนี้ได้ไหม
พอว่างั้นเราดูถังมาแล้วตัวนั้นวางเอาตัวนี้วางไว้
บอกแค่ตัวทางวางมัน
ออกมาพักได้ก่อน
วางที่นี่ก่อนก็ได้
ถ้ามาถ่ายวิดีโอไหมเดี๋ยวกูจับให้มา
เดี๋ยวพี่ถ่ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวมุม control ดีกว่า
มัน
จับมาทียัง ไปเลยไปเลยมันขาดอยู่แล้วมันขาดอยู่แล้วทางออก
ไป
ไปเลยไปเลยไป หุบแล้วก็สอดลงไปอีก
ระวังมือ
ไปเลยไปเลยมันออกอยู่แล้วค่อยๆไปจับ
เขาดึงตัวนี้พอดีเนี่ยเอาเครื่องทางเขาทางพ่วงกับรถเขาเนี่ยง้างออกง้างออกง้างออกเพื่อจะดึงตัวนี้เขาออก โตเขามากับแกะพวกอะไรมาแล้วเนี่ย
เอาตัวนี้เกาะดึงออก ดึงออกมาหนา
เขาดึงมา
อันนี้ก่อนนี่ก่อน บอลบ่เกี่ยวกับประตูหรอกตัดประตูออกก่อนเลย ขาเราบ่เกี่ยวประตูขาเราเกี่ยวคนไหนอย่างเดียว
ระวังขาด้วยระวังขาด้วยนะ
พี่วัด ปากของนี่เราปากของแก้วตัดกันเลย
นั่นน่ะปากนกแก้วด้านหลังอ่ะ
ขาลองขา
ขา
ไป
กับ
รถคันนี้มันมาเลี้ยวใส่เขาตัวไหน
ประตูไปหน่อย
ใช่ไหม
ถ่ายนะครับถ่ายนะครับ ครับ หัวหน้า
ขอนแก่นแล้วครับ
ของนี่เราไม่ไทยอ่ะ
นี่แต่ของขอนแก่นเขามายืมป่าเฉยวันนั้นครับ ของจิตกุศล โทรศัพท์
ย้าย ไม่ได้ล้างมายืมป่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เขามายืมของบ้าน
อยู่ชนบทอยู่ชนบทเดี๋ยวตัดไปพอดีมันงัดรถอยู่เพิ่ง ไม่มีเร็วหรอก
เอาตัวไปเอารถมาขนกันมือขึ้นเร็ว
เข้าไปใส่มีเรื่องกันต่อ เอา เราคือยางไปยุ่งหันขึ้นไห้ปะเนี่ย
แบกมา 1 2 3 4 5 6 7
บอลถ่ายทะเบียนยังบอล
เรียบร้อยแล้วพี่